สวัสดีครับผมต่อนะครับ มาคลิปนี้มุมเกมครับ ผมไปได้เครื่องนี้มา เป็น DS ครับ DS ตัวแรกเลย ที่ต่อจากเกมบอยนี่ต่อจากเกมบอย Advance SP ครับ แล้วก็มา Nintendo DS ตัวนี้ อันนี้ได้มา225 บาทนะครับ ผมลองเทสดูแล้ว ใส่ เมมเกม แล้วก็ใส่ตลับเกมบอย Advance ใช้ได้ครับ ทั้ง2ช่องเลย แบตชาร์จได้ แต่เริ่มบวมแล้ว แกะออกมาดู มันเริ่มบวมหน่อยๆแล้วแบต ปุ่มใช้ได้หมดครับ ช่องชาร์จโอเคอยู่ปกติดีเพราะมันชาร์จได้ ปากกามีแต่คนละสี น็อตเครื่องเนี่ย น่าจะยังไม่เคยแกะ เพราะว่ามันไม่มีรอย น่าจะนะ ภายนอกอาจจะถลอกหน่อยครับ เพราะว่ามันถูก แต่สภาพดีครับ บานพับไม่หัก ส่วนสติกเกอร์ข้างหลังนี่มันหายไปไหนไม่รู้เนี่ย ไม่รู้มันลอกออกหรือว่า body เปลี่ยนหรือเปล่าเนาะ รอยมีรอยร่วงนะครับ เนี่ยรอยปุ่ม R ถลอก ปุ่ม L ก็ถลอก น่าจะตก ตามราคาครับ200กว่าบาท แต่มันจะมีอีกตัวนึงนะอันนั้นอาจจะ300หรือ400อะไรประมาณนี้ครับ เป็นตัวอ้วนเหมือนกัน ร้านเดียวกัน แต่ผมเอาไอ้ตัวนี้มา ภายนอก มีรอยถลอกครับ แต่ body ไม่แตก body ยังดีอยู่ body มันมีเปลี่ยนนะครับ ของใหม่ แต่เป็นงานจีน น่าจะทำโอเคอยู่ เพราะว่าผมเคยสั่งเกมบอยมา body มันก็ทำมาค่อนข้างดีครับ เปิดดูดีกว่า ข้างในเนี่ย จอไม่เหลืองนะครับ แต่ เป็นเส้นด้านล่าง เป็นเส้น แต่เวลาเล่นน่ะ มันไม่ถึงเส้นนะครับ จอสีภาพมันจะอยู่เลยขึ้นมาหน่อย มันจะพ้นเส้นนะครับ ถ้าเป็นเกมบอยนะ จะพ้นเส้น แต่ถ้าเป็นเกมตลับ อื่นไม่แน่ใจว่ามันจะพ้นเส้นหรือเปล่า เป็นเกมของ DS อ่ะ จะพ้นเส้นหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะครับ ปุ่ม ดีหมดครับ ลองเทสแล้วกดได้หมดเลย มีฝุ่นเข้าจอนิดหน่อย ลำโพง ดังคู่ครับ สองข้าง ดังดี นี่ครับ อันนี้เป็นเมนูภาษาอังกฤษนะ มีปรับภาษาได้ นี่ครับ ขึ้นหมด ทั้ง Game Boy Advance ด้านล่าง แล้วก็ เมมของ DS ขึ้น นี่ครับ มันจะเป็นเส้นแบบเนี้ย น่าจะเห็นอยู่ นี่ครับ เส้นด้านล่าง แล้วอันนี้ เส้นขอบล่าง แต่ถ้าปิดไฟเนี่ย เส้นมันหายนะครับ เนี่ย ไม่มีเส้นแล้ว ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเส้นได้ยังไง ตอนเปิดไฟ เนี่ย พอเปิดไฟ เส้นจะมา จอมันเสียยังไงของมันวะ น่าจะเป็นเม็ดสีมั้ง เม็ดสีเสีย ไม่เหลืองเลยนะจอ จอไม่เหลือง แต่เป็นเส้น เดี๋ยวจะลองเข้าเกมของ DS ก่อนครับ อันนี้กินเต็มเกมเลยครับจอ เป็นเส้นเลยเข้ามาในเกมเลย ถ้าเป็นเกมบอยตะกี้เนี่ย ผมลองแล้ว ขอบจอมันอยู่ประมาณนี้ มันจะไม่ถึงไอ้ดำๆเนี่ย ผมเล่นเป็นอะไรเกมเนี่ย มันให้รูดอย่างนี้ แล้วก็กด ให้เป็นสีเดียวกัน แต่ผมกดไม่ทัน แล้วมันก็แพ้ อันนี้กินครับเส้นกินเต็มจอเลย ข้างล่าง เห็นเส้นเลย แต่มันก็ยังเล่นได้อยู่ครับ แต่ผมเอามาก็ไม่ได้เล่นหรอก เอามาเก็บไว้เฉย เดี๋ยวก็บูรณะเปลี่ยน ภายนอกก็หน่อยกรอบเกือบ แล้วก็วางโชว์ไว้ นะครับเดี๋ยวมาดูเกม ไอ้นี่ดีกว่าเกมของ Game Boy Advance ปุ่มกดง่ายด้วยนะครับเปิดปิดเนี่ย เลื่อนมา Game Boy Advance ครับกดเข้าไป เสียงดังด้วย นี่ Game Boy Advance ไม่เห็นเลยครับที่เป็นเส้นเพราะว่าขอบจอมันอยู่ ข้างบน ขอบจอมันเด้งอยู่นี่ ส่วนในที่เป็นเส้นอยู่ข้างล่างนะครับตรงดำๆเนี่ยมองไม่เห็น ไม่เกะกะ จอมันน่าจะพอๆกับ SP อ่ะ เนี่ยครับจอล่าง มันน่าจะพอๆกับ SP เนี่ย ปุ่มปกติหมด นี่ครับ LR ขยับได้ ปุ่มใช้ได้หมดเลย ซ้ายขวา A B X กับ Y มันไม่ได้ใช้ครับ เพราะว่าเกมบอยมันมีแค่2ปุ่มนี้ X กับ Y นะต้องไป เกมของ DS ละ ลำโพงดังครับ เสียงดังเลยแหละลำโพงเนี่ย จอมันปรับไฟได้แค่ระดับเดียวนะเปิดกับปิดแค่นั้นเอง ถ้าจะปรับได้ รู้สึกว่าจะ3ระดับมั้ง เป็น DS Lite นะครับ DS Lite นี่เหลืองแล้วจอเจอ นี่ครับจอ DS Lite จะปรับได้นะ3ระดับมั้ง 1 2 3 3ระดับ 1 2 3แต่จะดับไฟไปเลยแบบนี้ไม่ได้ นะครับนี่คือไฟหรี่สุดของมันละ 1 2 3 1 1 2ไว้ระดับ2อันนี้มองแทบไม่เห็นเลยครับ แต่ถ้าเล่นมืดๆอ่ะเห็นอยู่ ถ้าเล่นที่มืดๆอันนี้มันโดน แสงด้านบน นะปกติ เดี๋ยวจะลองเข้าไปเล่นเกมให้ดูครับ เดี๋ยวผมกดผ่านนี่ไปก่อน เพราะว่าเกม อันนี้ Harvest Moon มันฐานเซฟมันหมดครับ มันเลยต้องเริ่มใหม่หมดเลย มาครับ ถึงในเกมละ นี่ครับจอ มันก็จะประมาณนี้ มันก็ไม่ถึงกับแย่นะครับ ที่เขาว่ามันมองไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยชัดจอไม่ค่อยดีเนี่ย มันก็มองเห็นอยู่นะในที่มืดอ่ะ นี่ครับปุ่มวิ่ง ใช้ได้ปกติซ้ายขวา เรียกหมา ปุ่ม L ปุ่ม R วิ่ง ปุ่มกดมันจะเป็นแบบ Game Boy SP นะครับกดมันจะกึดๆไม่ใช่ปุ่มยาง Select Start ก็เป็นแบบ กึดๆเหมือนกัน ผมก็บอกไม่ถูกนะเขาเรียกว่าปุ่มอะไรเนี่ยแต่มันกดแล้วมันดังกึดๆอ่ะ นะครับ เหมือนกับ SP ไม่ใช่ปุ่มยาง ถ้าเสียก็ไม่รู้มันจะซ่อมได้หรือเปล่านะบอร์ดมันเนี่ย เพราะว่ามันติดอยู่กับบอร์ดเลยปุ่มเนี่ย ใช้ได้หมดครับปุ่มเปิม โยนหญ้าทิ้ง แล้วมันจะเบรกทำไมวะ <laughs> ปุ่ม B ไว้เบรกไง นี่ครับ สตาร์ท กดติดง่ายทุกตุ่มเลย ครับวิ่ง เรียกหมา แต่ไปเก็บผึ้งก่อน นี่ครับผึ้ง เอามาไว้ในกล่องนี้ ผมเคยเล่นในน่าจะใน PSP หรือ ใน PS2 จำไม่ได้นะครับตอนเด็ก เล่นพักหนึ่งเหมือนกันเนี่ย เล่นอยู่หลายวันอยู่ แต่ก็ไม่จบหรอกครับ มันเป็นเกมที่เล่นแล้วง่วงนอนมาก มันทำอยู่แค่นี้ ปลูกผักอยู่แค่นี้ครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันครับ200กว่าบาทคุ้มครับเครื่องนี้ ถึงแม้จอจะเป็นเส้นหน่อย แต่เราไม่ได้เอามาเล่นอยู่แล้ว เสียงก็ดังด้วย ผมซื้อมาเก็บไว้เฉย ถ้าจะเล่นเดี๋ยวผมโหลด รอม <laughs> แล้วเล่นในมือถือครับ เพราะว่าเราพกมือถือไปทุกที่อยู่แล้ว ขี้เกียจพกเครื่องเกมไปด้วย นะครับแล้วเจอกันใหม่ครับคลิปต่อไปไปละ